สวัสดีครับ และสบายดีพี่น้องเนาะ FC ทุกคนพี่น้อง ลุงป้าอาเຮົາ. ມື້ນີ້ບ່າວສຸກບ້ານນາພີ່ນ້ອງ ກະຊິພາໄປເອົາຂອງແມັກໂຄເນາະ ເອົາຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຜັກເອົາໝີ່ເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຝາກພີ່ຝາກນ້ອງພີ່ນ້ອງ ກໍມີເລັກມີນ້ອຍເນາະ. ເພາະຕົວນີ້ຊ່ວງນີ້ກໍຕິດໄຟແດງເນາະ ລົດຕິດໄຟແດງຢູ່ ເຫັນບໍ່ ຕິດໄຟແດງພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງກໍສຳລັບຊົມພີ່ນ້ອງ ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວສຸກເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ມີມື້ນີ້ເຮົາກໍມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິອອກເດີນທາງໄປເອົາແມັກໂຄ ຫຼືວ່າເອົາຕະຫຼາດຕາດີເນາະ. <coughs> ໂອ້ຍ ລົດຕິດພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ໃນກຸງເທບເຮົາ ເສັ້ນສຸຂຸມວິດພີ່ນ້ອງ ລົດຕິດຊຸມື້ຊຸເວັນເລີຍ ເຊົ້າຮອດຄ່ຳ ມາຄ່ຳຮອດເຊົ້າ. ຂາຍເຄື່ອງຫຼາຍແບບເກີບ. ເອົາ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງ ຂັບລົດອອກໄປແລ້ວມື້ນີ້ ໄປແມັກໂຄເນາະ ອຸດົມສຸກພີ່ນ້ອງ ມີໂຊເຟີຂັບລົດນຳ. ອອກເດີນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ດຽວໄປສີນະຄະລິນກ່ອນ.
ສີນະຄະລິນ ສີນະຄະລິນກໍໄດ້.
ແມັກໂຄໃຫຍ່ເລີຍ.
ເຈົ້າໄປຊື້ເອງຫຼືບໍ່?
ຮະ?
ໄປຊື້ເອງຫຼືບໍ່?
ບໍ່ ອັນນີ້ໄປຊື້ <coughs> ເຄື່ອງປັ່ນກັບໝໍ້ລົມຮ້ອນໃຫ້ເຂົາ.
ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍເຊົາເດີນທາງ ເສັ້ນນີ້ເນາະ ບາງນາເນາະ ສຸຂຸມວິດບາງນາ ຫາບາງນາພີ່ນ້ອງ ສະຖານີລົດໄຟອຸດົມສຸກ GPS ລົດຕິດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເຫິງເນາະ ລົດມັນຕິດເນາະ ລົດມັນຕິດຊ່ວງນີ້. ໂອ້ຍ ວ່າແລ້ວມັນເຫິງເຫິງ.
ຮັລໂຫຼ เฮ้ย ไอ้เครื่องปั่นน่ะ ถ่ายมาให้ดูหน่อยดิ เครื่องที่มันเสียน่ะ จะไปซื้อให้ใหม่ โอเค ใช่ ใช่ ใช่
ຕິດພີ່ນ້ອງເນາະ.
เดี๋ยวซื้อแบบเดิมอะ
ຊີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງເທບ ໂອ້ຍ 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 <laughs> ຊ່ອຍດາກັນໜ່ອຍເດີ. ຊີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນຕິດນຳນີ້ເດ້ນີ້ ແທັກຊີນີ້.
ສີລະຄົນເດ້ພວກນີ້.
ແທັກຊີມັນຈອດທັບຄົນເນາະ.
ຜິດກໍຜິດ ຖືກແລ້ວເຂົາເນາະ. ຖືກແລ້ວຄັບ ຄົນຖືກແນ່ນອນ ບໍ່ຜິດຕິ.
ໄດ້ຈະເທິງລົດເມ ເທິງແທັກຊີ.
ສອງຄັນ ອັນນີ້ ໂອ້ ລົດຕິດ. ຜູ້ໃດຢ້ານບ່າຍ 2 ບ່າຍ 1 ບໍ່ຈັກເນາະ ແມັກໂຄຈະມາຮອດ.
ແບບຍາມຕິດແຕ່ຢູ່ນີ້
ເນາະ ມັນຮັບຄົນມັນ ເພາະມັນກໍບໍ່ຕິດແລ້ວ ພວກນັ້ນກໍບໍ່ຕິດ ພວກນັ້ນບໍ່ຕິດ. ເອົາ ຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິຕະຫຼາດອຸດົມສຸກ. ໂອ້ຍ ເຄື່ອງຫຼາຍໃນຕະຫຼາດອຸດົມສຸກນີ້ ພໍກິນ ຫຼາຍກວ່າຕະຫຼາດຕະນັ້ນ ມະຫາສິນອີກ.
โอ้ หัวหน้านั่งอยู่ อ่ะ พี่น้องเนาะ เฮาสิตัดภาพไปที่ว่าเฮาไปซื้อของเนาะ ไปเลยพี่น้องเด้อ รถติดพี่น้อง เอาเนาะพี่น้อง โอ้ย รถสั่นหลาย ช่วงนี้ทางบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ว่าจะลงกรุงเทพ เป็นสะพานลอย มันยาวใช่สะพานตัวนี้ปะ ยาวใช่นี่ตัวนี้ ยาวเติบนี่ตัวนี้ ยาวอีกนี่ตัวนี้
ยาวเนาะ มอเตอร์เวย์
โอ้ มอเตอร์เวย์บ่เนี่ย เออ ทางมอเตอร์เวย์เนาะ ยาวอีหลี สุดกรุงเทพเลยเนาะ
ก็ไปลงบางนาแล้วก็ไปต่อ
เออ
ไปต่อไอ้นั่นน่ะ ไปชลบุรี
โอ้ ยาวเติบตัวนี้ มันด่วน มันทางด่วนบ่ได้
แม่น เฮาแล่นชลบุรีกันนี่ละขึ้นนี่
มันถอนไวกว่าเนาะ บ่โดนปกติเด้ โดนปกติได้สิทาง เสียทางด่วนเสียเท่าไหร่
แล้วแต่ระยะทาง
โอ้ ไกลก็เสียหลาย ไกลก็เสียน้อย บอกเขาแม่นบ่
บ่ เขามีบัตรเอง
โอ้ โอ้ คันอยากต่อเขาก็สิให้ยืนอีก คันอยากต่อบ่
เอา ตอนเฮาขึ้นน่ะ เฮารับบัตร ถ้าคืออย่างเฮาไปชลบุรี เฮารับบัตร ตอนเฮาไปลงด่าน เฮาก็จ่าย เขาก็สิเบิ่งว่าเฮาเอาบัตรมาจากไส มันก็คิดตามราคานั้น
ไปจากบ่นำเนาะ
ถ้าขึ้นอยู่แถวกรุงเทพฯก็คิดตามล้อ ล้อละ 10 บาท
โอ้ แพงเนาะ โอเคอยู่ พอแดดอยู่
50 หน่อย แต่แล่นไปชลบุรีกูเทื่อน่ะ 80 100 เนาะ
ต่างจังหวัดบ่
แล่นไปชลบุรี
โอ้ พี่น้อง รถบ่ค่อยหลายปานใดเนี่ย มันเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์วันนี้ เส้นทาง เอาพี่น้องเนาะ วันนี้เฮากลับมาของแม็คโครพี่น้องเนาะ แม็คโครใหญ่พี่น้อง แม็คโครใหญ่ที่สุดเลยอยู่นี่ ไปเฮาไป เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะ ข้างในเป็นอยู่จังไดพี่น้อง ขายจังไดเนาะ แม็คโครใหญ่ แม็คโครใหญ่ รถหลายอยู่ คนก็หลายอยู่ วันเสาร์เนาะ เอาวันอาทิตย์ โอ้ รถจอดได้ เอาวันนี้เนาะ เฮาก็มาฮอดแม็คโครแล้วพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็สิพามารับชมนิดนึงเนาะ บรรยากาศพี่น้อง มาตอนมาตอนพี่ตอนน้องพี่น้องเนาะ FC ที่ว่าเขาจะขายทายว่าทางไหนเนาะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายได้
ขายทายบ่ ขายทายก็จะเข้าไปถ่ายอยู่ข้างในเนาะ ไปอยู่ที่ไหนเนาะ ชีวิตลูกค้าที่ว่าเขามากินมาดื่มเนาะ นี่เนาะ
ยังมีร้านเครื่องดื่ม
โอ้หลายเลย หามาแมคโครพี่น้อง ทางเขา โอ้พี่น้องเนาะใหญ่กว้างอยู่ ป๊าด โทรทัศน์เนาะ ราคาโทรทัศน์ ตู้เย็นก็ได้พี่น้องตู้เย็นลายพี่น้องตู้เย็น ราคา2,000กว่าก็มีโอ้ย ใจอยู่ได้อยู่บ่ 4,000กว่านะ อยากไล่อยู่ได้กลับบ้านบ่ได้นี่ กลับบ้านบ่ได้ ประมาณได้เว้ย <laughs> เอาตู้เย็นมาเนี่ย เนี่ยพี่น้องเนาะตู้เย็นลายเลยพี่น้อง ลายผมไปแถวตู้เย็นแต่ว่าราคาครับ ถูกแพงถูกแล้วพี่น้องเนาะ ตู้เย็นโอ้ย นี่เป็นทางแมคโครพี่น้องเป็นแมคโครเนาะ ฮะ พออยู่ไหนตัวนี้อยากไรอยู่ กลับบ้านบอกอยากไรจะกลับบ้านเนาะซื้อตู้เย็นอยู่บ้านเฮ็ดบ้านใหม่ก็ซื้อจักหน่อยหนึงเนาะบ่ได้เฮ็ดบ้านใหม่บ่ได้ บอกยังกันงแงงงแงงอยู่ประมาณนั้น <laughs> สิเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิพามาเบิ่งตู้ น้ำแข็ง <laughs> ตู้ตีตู้เย็นพี่น้อง <laughs> พัดลมแน่เนาะหลายอย่างนี่ตู้น้ำแข็งโอ้แพงโอ้หมื่นกว่าบาทเลยหมื่นกว่านี่ตู้น้ำแข็งนี่ หมื่นกว่าพุ่น
12,000
โอ้4,000ก็ ก็โอเคอยู่ใส่เนาะ โอ้พี่น้องเนาะ สุดยอดตู้น้ำแข็ง ไปบ้านใหม่นี่จากไรอยู่จากตู้จากใดเนี่ย ไปเทือนใหม่นี่ ตู้หนึ่งตู้เย็นหน่วยหนึ่ง ซื้อข้าวของเขาเพื่อน นี่ก็4,000กว่า4,590 บาท
แล้วเขา
จากไรอยู่ เนาะแต่โอเคสำหรับห้องหน่อยๆเนาะ มีต่างใส่ แต่อยากได้ได้ ฟังเบิ่งเขาอยู่กรุงเทพมากสิมันเมื่อลาวอะไรพวกว่า
เมื่อไร
ซื้อภาษีเนาะ
ต้องมีรถขน
ตู้นะสมมติรถตู้เมื่อเนี่ย หนาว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 จุดหนาวพี่น้อง หนาวอีดี สีเนาะ ตู้ซักผ้าเฮาโอ้ลายดีว่ะ ตู้โซ่มาแต่เพิ่นบ่ตู้โซ่มาแต่เพิ่นบ่ตู้โซ่บ่
ขายของแล้ว
ขายของบ่เนี่ย เราตู้โซ่แบบว่าไปเอาอื่นมาขายนะ แม็คโคร แม็คโครน้อย แม็คโครใหญ่ โอ้ พี่น้อง หลายเลยพี่น้อง ตอนนี้เนาะ เฮาก็สิมาแม็คโครที่กระดินเนาะ สีหครินทร์ สีหครินทร์บ่ จำชื่อบ่ได้กันเนาะ แม็คโครเฮา มาเบิ่งจอกแก้วก็หลายอย่างเนาะ ดอกแก้วเนาะ จอกแก้วหลายอย่าง มีงานเขา มีงาน ก็สไตล์ญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ເຮົາໄປເອົາເຢນລີໃຫ້ເຂົາເລີຍ.
ຢູ່ໃສ? ເນາະ ຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາຊື້ຖ້ວຍຍຳໃຫ້ເຂົາພ້ອມ.
ຖ້ວຍຍຳ ຖ້ວຍຍ່າງບໍ່?
ຖ້ວຍຮ້ານຍຳເນາະ.
ເອີ ໂອ້ ເຮືອນຫຍັງ ເຮືອນຫຍັງວະ ເຮືອນໝາບໍ່ນະ?
ເປີດໄປ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງນ້ຳບໍ່?
ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ. ແກ້ວນ້ຳຫວາ? ໂອ້ ແພງແທ້ວ່າຕົວນີ້ 500 ກວ່າບາດ.
ຮັລໂຫຼພີ່ ພີ່ຊື້ຖ້ວຍຍຳໄດ້ໄໝ?
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຊື້ໝໍ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃສ່ຂອງໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ.
ຊື້ໝໍ້ ຊື້ໝໍ້ໄດ້ສອງຊຸດ.
ໝໍ້ແກ້ວມັນກໍໄດ້ຊູ.
ຕົວນີ້ໝໍ້ອົບພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໝໍ້ຍ່າງວ່າງ່າຍຊະ.
ເນັດໄອດອລມານຳເລີຍ.
ຕົວນີ້ກໍເປັນໝໍ້ຫຍັງວະ? ໂອ້ ໝໍ້ ບໍ່ແມ່ນໝໍ້ອັນນັ້ນ ຂອງປັ່ນ ຂອງປັ່ນພິກພີ່ນ້ອງ ຂອງປັ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງປັ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ມີຫຼາຍເນາະ ມີຫຼາຍຊະນິດພີ່ນ້ອງ ມີໝໍ້ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ຕົ້ມນ້ຳ ໂອ້ ຄົບພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍ 199 ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ໄປຫາພີ່ນ້ອງນະ ຖ້າໄປຫາຮັບຊົມຂ້າງໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍຢ່າງ ໝໍ້ບີບໝໍ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ບີບກໍມີ ໂອ້ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາຄາກໍຊິ ໂອ້ ພັນກວ່າເນາະ. ແມັກໂຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນແມັກໂຄພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ ແມັກໂຄໃຫຍ່ຕົວນີ້ ແມັກໂຄມີນະຄະລິນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເອົາຂອງແມັກໂຄຕໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາຜັກ ເພາະວ່າໄປເອົາແມັກໂຄນ້ອຍເນາະ ທີ່ເປັນແມັກໂຄໃຫຍ່ເນາະ. ໂອ້ ມີຜູ້ສາວຫວາ ຜູ້ສາວຫຍັງ ຜູ້ສາວນີ້
ຜູ້ສາວຄົນນີ້
ຮະ ສາວແຈກຫຍັງວະ ຂະໜົມ ຜູ້ສາວ
ชิมก่อนได้นะคะ
ເຫັນບໍ່ ກິນບໍ່?
ຢາກກິນຂະໜົມເນາະ.
ຮະ
ໄວ້ชิมก่อนได้ค่ะ
ຢູ່ໃສ? ໃຫ້ຂະໜົມພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະຂະໜົມຜູ້ສາວໃຫ້ ເມື່ອຜູ້ສາວໃຫ້ກໍແຈກຂະໜົມພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະພໍຫ້ອງທ້ອງໄປ ຜູ້ສາວບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າຊ້ຳ.
ເຂົາບໍ່ເອີ້ນ ຂໍ
ແຈກ ແຈກຂະໜົມ.
ເຂົາບໍ່ເອີ້ນເນາະ ຂໍເຂົາແລ້ວເນາະ.
ແຊບຢູ່ເດ້ຂະໜົມນະ ແຊບ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອົາແກ້ວຫຼາຍເວີຍ. ເອີ ເພິ່ນເຂົາບໍ່ສັ່ງບໍ່ ເພິ່ນວ່າແກ້ວພລາສຕິກຢູ່ຫາ.
ຮະ?
โอ้ พี่น้องเนาะ แก้วหลายอย่างเนาะ มันแก้ว มันแก้วพลาสติก ຈອກຍຳ ແກ້ວຍຳ ຖົ່ວຍ່າງນະ ເຂົາຍ່າງເນາະ.
ໄປໃສ່ຍຳ.
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ໂພດ.
ຈັກອັນລະວະສຸ?
ຮະ?
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 10 ອັນເນາະ.
ເອົາບໍ່? ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍເນາະ.
ໄຂ່ດາວມາກິນເດີ ໄຂ່ດາວ.
ຜູ້ສາວ ຮະ?
ໄຂ່ດາວ ໄຂ່ດາວ
ໄຂ່ດາວ ໄຂ່ດາວ. ໂອ້ ໄຂ່ດາວນົກກະທາ ຊອດກັນເນາະ. ລົດຈະດີກັນບໍ່ໄດ້ ລົດກໍໄດ້ ຊົນ. ຫຶ?
ຢູ່ບ້ານໃສ່ຢູ່
ໃສ? ບໍ່ມີນະ ແບບນີ້ບໍ່ມີແບບນີ້.
ອັນນີ້ມັນຂອງເກົາຫຼີ ຂອງຍີ່ປຸ່ນນີ້.
ນີ້ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນຊັ້ນນະ.
เผ็ด แต่ว่าไม่เผ็ดมาก
ຂໍໂທດກ່ອນນະ. ຊື້ເອົາບໍ່?
สวัสดีค่ะ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะ ลอง
ได้ ກວ່າບາດ.
ອັນນີ້ເປັນຊອດເນາະ.
ຮະ? ຊອດ ທາງເປັນຊອດນະ. ນີ້ ຮ້ານທີ່ມີແບບນີ້ນະ.
จางๆ หน่อย ใช่ เพราะว่าคุณพี่อยากทาน ถ้าคุณพี่ทานไข่
ໂອ້ ແພງເນາະ ເປັນຊອດຂອງຍີ່ປຸ່ນເນາະ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍເນາະ. ຍີ່ປຸ່ນ ໂອ້ ຊອດຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນເບິດນີ້ ຍີ່ປຸ່ນ ສະໄຕຍີ່ປຸ່ນ. ເອີ
ເນີ້ຍ ໂຕໄປອອກເມນູຢູ່ຮ້ານນີ້ລະ ເຂົ້າຜັດນະ ໂອ້ ຂອງເຂົາອະ.
ເອີ ຄັກເນາະ
ແຊບຢູ່ເດ້ລະ.
ເອີ ແຊບ.
ເອົາໄປກິນໃໝ່ວະ.
ເອົາຖ່າຍຮູບໄປເລີຍ. ເອີ ອ່ະ. ໂອ້ ຕາຍຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ປະມານວ່າມື້ນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຍີ່ປຸ່ນສອບໜຶ່ງ 240 ບາດ ເປັນເຂົ້າຍີ່ປຸ່ນເນາະ.
ຢູ່ອຸດົມສຸກ.
ເທົ່າໃດ?
ເທື່ອກະຂາດຕະຫຼາດ.
ມີຫຼາຍໂພດຢູ່ນີ້. <laughs> ເອົາພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ລະ ມີຫຍັງມາຮັບຊົມເນາະ ເອົາເບິ່ງເຂົ້າຍີ່ປຸ່ນພີ່ນ້ອງ ສອບໜຶ່ງ 240 ບາດພີ່ນ້ອງ.
แม็คโครกระดินแม็คโครใหญ่พี่น้องเนาะ จังซี่ได้พี่น้องเนาะก็มีหยังมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะก็มีเล็กน้อย พอผู้ขามื้อนี้ก็วันหยุดเนาะพี่น้องเป็นวันหยุดก็เลยมา ดินมาเที่ยวจักหน่อยมานำผีนำเผอเพิ่นเนาะ ติดรถนำเพิ่นมามื้อนี้ หลายดีเว้ย ใหญ่เนาะ ย่าง จนเมื่อยขาแบบสั่นสุดบัดนี้ จะขอไปคลิปเนาะเดี๋ยวไปคลิปไปถ่ายได้ไปเจอข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ออกมาจากแม็คโครเนาะ ออกมาจากแม็คโครใหญ่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิกลับเนาะ กลับไปส่งของเขาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มีหลายอย่างเนาะซื้อเนาะ มื้อนี้บ่หลายพันอยู่เนาะมามื้อนี้ ตัวเฮาบ่จะได้เงินเนาะแต่บ่ได้พันอยู่ เดี๋ยวเฮาก็สิไปแม็คโครหน่อยเนาะ ก็สิไปเอา ผักเนาะของผักของหญ้าเฮานี่แหละแม็คโครเดี๋ยวถ้าจะแม่ว่ามันโครใหญ่กว่าเฮามาซื้อพวก เครื่องปั่นเครื่องหยังเนาะ เพิ่นเฮาก็สิกลับไปเอาแม็คโครหน่อยเนาะนี่เฮามาแม็คโครใหญ่ แล้วไปเจอกันแม็คโครหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไป let's go นี่เสียเวลาเฮา ไปรับชมกันเด้อแม็คโครหน่อยเฮา เอาพี่น้องเนาะมันเฮาก็มาฮอดเนาะ มาฮอดแม็คโครแล้วแม็คโครหน่อยเนาะมาเบิ่งผักอย่างเนาะเบิ่งผักมีนก่อนนะพี่น้อง ของกงจิน เตเว เนี่ยพี่น้องเนาะมันเป็นรถเข็นนะพี่น้องเนาะเป็นรถเข็น เด้รถตะเวหลายอยู่เด้นี่ นี่ก็นึงรถตะเวก็แม่นนี่
บ่หลายปานใดดอกของโตมันซึนหลายโซดาซื่อ
อันกูจีนเชิญบ่เนี่ยเชิญ
ๆเชิญบ่สั่งหลายเลยเชิญ ปกตินี่3-4ลัง เราไปเอาไข่แดง
ใช่ไข่แดงวะ <coughs> พี่น้องเฮาจะมาเบิ่งนิดนึงเนาะมาเบิ่งไข่แดงพี่น้องเป็นจังได๋ไข่แดงเฮา ไข่แดงว่าไข่แดง สีเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็จะมาเบิ่งเนาะนิดนึงแล้วก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็สิมาเอาผัก
ใส่
ของนั่นซื้อ นี่ก็ใส่เฮ็ดก็ใส่แบบนี้เนี่ยเฮ็ดก็ใส่แบบนี้เนี่ย
ไข่แดงเค็ม 200 มาได้นี่ต้องว่าถือบ่
เต้าหู้ ไข่แดงนะ เอาพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็สิกลับห้องบ่แม่นกลับห้อง ก็สิกลับหาดเนาะพี่น้องเนาะบ่ผิดบ่นึงเนี่ย
เอาของอยู่
หาของคือได้บัดนี้เนาะสิกลับได้บัดนี้เนาะ เอาวันนี้เนาะเฮาก็สิขอลาจากบัดนี้เด้อพี่น้องเฮาสิเอาของขึ้นรถขึ้นล่างเนาะ ก็สิไปก็สิเมื่อหาดไปเด้อบัดนี้เนาะ
มันฮ้อนบ่ มันบ่ฮ้อนจั่งใด ถ้าตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่
เตอร์เวย์
อุณหภูมิมันน่ะ เธอตั้งไว้เท่าไหร่ ถ้าตั้ง 200 มันก็สิตัด เธอต้องตั้งสูงๆ บ่ให้มันตัดน่ะ อุณหภูมิความร้อนของมันน่ะ
เอาไหนหมูพี่น้อง ยังมีหมูพี่น้อง
เข้าใจบ่ เดี๋ยวชูเอาไปข้างบนรถ ฮะ อุณหภูมิมันเธอตั้งเท่าไหร่ อุณหภูมิความร้อนน่ะ
พี่น้องเนาะ เขาจะคลิปแล้ว บ๊ายบายครับ เจอคลิปหน้าครับ นี่ครับ เตรียมของเตรียมหยังนะพี่น้อง ขึ้นรถนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ ของกะหลายอยู่พี่น้อง ของมื้อนี้